สวัสดีครับ พบกับผมอาร์ต4ดั้งกับอีเวนต์พิเศษนะครับผมเป็นไฮไลท์เกมการแข่งขันSmartheart and Meo Champion Cup ครั้งที่ 1 นะครับผมในปี 2020 นะครับ ซึ่งในรอบนี้เองเนี่ยที่เอามา ไฮไลท์กันเนี่ยนะครับผมก็เป็น เกมในรอบที่ 8 นะฮะหลังจากที่ผ่านการขับเคี่ยวกันมา 2 อาทิตย์นะผมในอาทิตย์แรกเนี่ยนะผมก็ แข่งกัน 3 กระดานอาทิตย์ที่ 2 แข่งกันมา 4 กระดานเป็น 7 กระดานนะครับผม ในอาทิตย์ที่ 3 เองเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นรอบที่ 8 นะฮะซึ่งคนที่สามารถเอาชนะและยืนอยู่ต่อมาได้ในกระดานที่ 8 นี้เองเนี่ยครับผมก็เป็นโอลานนะครับผม ซึ่ง เรียกว่าขึ้นสัปดาห์ที่ 3 เนี่ยนะฮะทีม Meo เองที่มี ผู้เล่นเนี่ยนะผมแพ้ไปแล้วถึง 5 คนเนี่ยนะผมเหลือแค่ 4 คนสุดท้ายเนี่ยก็เรียกว่าเป็น 4 อรหันต์ของทีม Meo แล้วนะผมก็เลยเรียกว่าจัดเต็มมาเลยครับหลังจากนี้ 4 คนสุดท้ายของ Meo จะ ดูเดือดมากนะผมซึ่งที่ส่งลงมาก็คือเป็นทีละหรือก็คือมิงนะผม 5 ดั้งนะครับผม ทั้งโอลานแล้วก็มิงเองเนี่ยนะฮะโอลานเองที่เอาชนะรอบที่แล้วมาได้แล้วก็ยืนพื้นต่อมาเพื่อมาเจอกับมิงเนี่ยนะครับผม ทั้งสองคนเนี่ยนะก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเรียนคือเป็นรุ่นเดียวกันเลยล่ะตั้งแต่เรียนม.เกษตรมาด้วยกันนะครับผมก็เรียกว่ามันต้องมาห้ำหั่นกันเองในการแข่งขันนี้นะครับแต่ว่าในสองคนนี้เองเนี่ยภาษีสไตล์การเล่นของทั้งสองคนเนี่ยแม้ทั้งสองคนจะเป็น5ดั้งด้วยกันทั้งคู่นะครับผมแต่มิงเนี่ยจะค่อนข้างจะมีการอ่านหมาก เขาเรียกดีแนวทางเนี่ยการต่อสู้เนี่ยชัดเจนกว่านะครับผมโอลานจะค่อนข้างสเปะสปะนิดนึงแต่โอลานเนี่ยในการสเปะสปะเนี่ยถ้าเข้าทางเขาเมื่อไหร่เนี่ยผมก็โดนเล่นยับเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือเป็นการแนะนำเบื้องต้นของโอลานกับมิงนะครับผมนะฮะซึ่งอ่ะมาดูไฮไลท์กันเลยดีกว่านะครับผมกระดานนี้เนี่ยโอลานถือหมากสีดำส่วนทีละมิงเราถือหมากสีขาวนะครับผม นะเกมเนี่ยช่วงต้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะสูสีกันนะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะจนกระทั่งมุมที่1เนี่ยที่ นะครับที่ ขาวเองเนี่ยพยายามที่จะ สร้างปัญหาให้กับดำนะซึ่งพอเม็ดนี้จบเสร็จแล้วเนี่ยนะผม AI แนะนำครับผมให้เดินเม็ดนะครับผมให้เดินเม็ดนี้ให้เดินเม็ด45สีฟ้าเม็ดนี้นะฮะ คือ AI มองว่าแบบ ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในมุมเนี่ย ไม่เท่าไหร่ แต่การที่ให้ขาวเนี่ยยึดจุดสันเขาบริเวณ 45 หรืออะไรแถวๆบริเวณแถวนี้เมื่อไหร่เนี่ยผมเกมของสีดำจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม ในเกมจริงเนี่ยดำเองเนี่ยนะครับไปเชื่อมนะฮะไปเชื่อมเม็ดนี้ปั๊บเนี่ยนะสังเกตพอเชื่อมเสร็จปุ๊บกราฟตกมาเหลือ70กว่ากราฟตกมาพวบเลยสีขาวพุ่งไป70กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม นะฮะถ้าเกิดขึ้นเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยขาวเองก็คือจะมาโยนโคะอะไรเงี้ยผมนะกินใช่ไหมก็แอบมองนะดู AI อ่ะอาจจะเชื่อมนะครับผม นะก็ตัดกันอะไรเงี้ยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกเกมนึงที่เล่นได้แบบนี้ก็คือว่าแบบนี้เนี่ยก็เล่นได้ด้วยกันทั้งคู่แบบนี้นี่เป็นอีกการหนึ่งของ AI นะครับผม เพราะงั้นเนี่ย AI มองว่าปัญหาที่อยู่ที่มุมเนี่ย ถ้าจะเล่นโค้งเมื่อไหร่เนี่ยดำก็รีบเชื่อมไปแล้วขาวเองก็ติดปัญหาไปนะครับผมนั่นคือสิ่งที่ AI มองนะครับ แต่พอดำเองอยู่ๆก็ไปเชื่อมเป็นนี้ปั๊บเนี่ยนะครับผมตอนนี้กราฟเลยพลิกดีดลงมาเลยนะครับดำเองก็พยายามจะดิ้นรนอะไรก็ตามแต่บริเวณแถวนี้ก็ดิ้นรนไปนะครับขาวเองก็ เรียกว่าประสบความสำเร็จในการที่จะ ลอดด้านนอกของกระดานและ สร้างความแข็งแรงของกลางกระดานมากกว่าดำซึ่งดำเองเนี่ยตั้งแต่ต้นเนี่ยมุมนี้เป็นเจ้าถิ่นนะครับผม แต่แม้ว่าโอเคจะได้พื้นที่บริเวณนี้ไปแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากเล็กๆนะครับผมแต่ว่ากับขาวเองที่ได้อิทธิพลกลางกระดานไปและได้มือนำก่อนเนี่ยนะครับผมทำให้เนี่ยหลังจากที่ยืนเสร็จปุ๊บเนี่ยทำให้การสู้รบหลังกลางกระดานหลังจากนี้ดำเนี่ยค่อนข้างเสียเปรียบละนะครับ ซึ่งตอนนี้กราฟอยู่ที่ประมาณราวๆสัก 70-80% สำหรับขาวนะฮะ ก็ไม่ว่าดำพยายามจะสร้างความ ซับซ้อนขึ้นยังไงเนี่ยนะผม นะปล่อยให้ขาวกินไปเนี่ยกราฟก็ยิ่งตกลงอีก นะครับอันนี้เกมจริงเป็นแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งเนี่ยนะเกมก็ตกฮวบลงมา 7 80 90% เลยนะครับ แล้วขาวเองก็ไม่ได้พยายามที่จะแบบอย่าง AI บอกให้ตะลิแล้วก็พยายามไล่โจมตีดำออกมานะ ดูเหมือนว่าแบบบิงเองก็ประเมินสถานการณ์ครับว่ายังไงซะพื้นที่คือเหมือนว่าเกมฉันดีกว่าแล้วก็ไม่ต้องฆ่าเขาแล้วก็ปล่อยเขารอดไปเลยนะครับผมรูปนี้ก็คือขาวเองก็ตั้งใจปล่อยเขารอดซึ่งพอตั้งใจปล่อยเขารอดเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับผม ขาวเองก็เดินแบบนี้นะฮะก็เนี่ยก็กราฟหลังจากนั้นก็สังเกตว่าแบบก็ ไม่มีโอ้โหแทบไม่มีแบบหลังๆเนี่ยแทบจะเรียกว่าโอ้โหมิดแท่งไปตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าจุด ขึ้นลงขึ้นลงแถวนี้เรามาดูกันว่าจุดขึ้นลงขึ้นลงแถวนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผมแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรก็ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตลอดนะเนี่ย สีดำเป็นเลขตัวเดียวตลอดนะครับผมนะจนกระทั่งนะแถวนี้ นี่ก็กระโดดเข้ามารอดเรียบร้อย นะนี่อยากให้ดูครับผมว่าถึงแม้ตอนนี้นะฮะ ถ้านับแต้มขาวเนี่ยขาวแทบจะยังไม่เห็นแต้มตรงไหนสักที่นะดูนะตามเห็นชัดๆหนึ่งก่อนเห็นตอนนี้ก้อนนี้รอดได้นะฮะก้อนนี้ก็อีกรอดได้นะครับผม นะฮะ แม้ว่าจะยังไม่เห็นพื้นที่ของสีขาวเลยนะครับผมเห็นก้อนนี้ก้อนเดียวเนี่ยครับแต่กลางกระดานเนี่ยโอ้โหมันขาวโพลนขนาดนี้มันหิมะตกอ่ะ <laughs> ผมชอบใช้คำนี้หิมะมันขาวโพลนกลางกระดานอย่างเงี้ยนะครับยังไงพื้นที่กลางกระดานสีขาวต้องเกิดขึ้นมาอยู่แล้วล่ะจะมากจะน้อยก็เกิดเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมเพราะเนี่ยสถานการณ์ลักษณะแบบเนี้ยผมอยากให้คนที่แบบประมาณว่าฝีมือแบบ คิวก็ดีหรือว่า หนึ่งดั้งสองดั้งก็ดีเนี่ยการประเมินสถานการณ์ในลักษณะของหมากลักษณะแบบเนี้ยอย่าไปมองเฮ้ยกลางกระดานไม่มีที่นะผมแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นพื้นที่อยู่แล้วล่ะแต่เพียงแต่จะมากจะน้อยเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ก็นี่ก็ดำเนินต่อไปนิดหน่อยนะครับผมซึ่งหลังจากที่ขาวดำปิดปุ๊บขาวก็กระโดดปิดตรงนี้ล้อมสังเกตตอนนี้แนวของสีขาวนะผมเป็นแนวแบบเชื่อมมาละทีนี้ก็เหลือจะปิดด้านนี้กับปิดด้านนี้นะว่าพื้นที่กลางกระดานจะเกิดเท่าไหร่แต่ตอนนี้เกิดแน่ๆเกิดแน่ๆจะมากจะน้อยก็เกิดเนี่ยดำก็ต้องบุกเข้ามาละ นะผมซึ่งจังหวะนี้เองก็คลุกคลิกหน้าประตูตั้งแต่แถวนี้นะครับผม AI บอกให้แอบมองนี้ก่อนแอบมองเพื่อสร้างปัญหาก่อนว่าถ้าเกิดว่าดำเองจะบุกเข้ามานี่อย่างน้อยมีเม็ดนี้คอยเตะตัดขาอยู่อะนะแบบมันอาจจะใช้ประโยชน์เลยได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่ก็เป็นที่กังวลสำหรับกับคนที่จะบุกเข้ามากลางกระดานกันอยู่ก็มีเม็ดมาเม็ดหนึ่งมันไม่ได้โล่งโล่งโจ้งๆอะอยู่ก็แบบ เหมือนมีกองทัพเล็กๆมาสกัดขาเอาไว้อะเกิด แบบ อะไรนะ แบบพลาดไปเฮ้ยเดินเม็ดนี้สกัดขาอะไรเงี้ยนะอย่าให้บอกให้มองให้เล่นเม็ดนี้ก่อนนะเนี่ยแล้วสังเกตไอ้มองหูกลางกระดานไปเริ่มเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเท่าไหร่หลังจากที่แอบเนี่ยแล้วก็จังหวะนี้ค่อยมาแอบมองก็ไม่ได้สายนะก็เชื่อเหมือนกันอยู่ดีนะ เนี่ยนี่ขาวก็เริ่มโจมตีกลางกระดานแล้ว ซึ่งหลังจากนั้นโจมตีกลางกระดานมันสักหน่อยหนึ่ง นะครับเนี่ยก็ลงมาเหลือ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ก็เนี่ยก็ขึ้นมานิดหน่อย 14% ก็แบบไม่ได้มีโอกาสจุดพลิกตรงไหนเลยนะครับผม จังหวะนี้เองก็เหมือนกับว่า ขาวเองเนี่ยผมก็คาดหวังล้อมพื้นที่กลางกระดานชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะครับผมซึ่งก็น่าสังเกตขาวเองก็แบบป้องกันกลางกระดานได้อย่างดีนะครับ เนี่ยนะจนกระทั่งเม็ดนี้ก็ใหญ่เม็ดหลังจากที่เม็ดนี้ตะลิปั๊บเนี่ยนะครับผม เม็ดขาวเม็ดนี้ก็ใหญ่เม็ดเนี่ยที่คือมันเป็นเม็ดที่แบบมันดูเหมือนว่าจะ ช้านะแต่ว่ามันค่อนข้างจะ confirm พื้นที่กลางกระดานของสีขาวพอสมควรนะครับผมหลังจากที่เล่นเม็ดนี้แล้วเนี่ยนะผมเม็ดที่หนีออกมาก็เริ่มใหญ่เนี่ยนะตอนนี้ก็เลยมีหนีก็ใหญ่กับมีค้ำบ่าตรงนี้ก็ใหญ่ค้ำบ่าก็จะสร้างพื้นที่บริเวณนี้ขึ้นไปอีกนะครับผมซึ่งโอลานเองก็มองว่าไม่ได้ละให้คุณเนี่ย ให้คุณมาค้ำบงค้ำบ่าอะไรแถวนี้เดี๋ยวพื้นที่บริเวณนี้เกิดเขาก็เดินไปนี้ซึ่งเม็ดนี้ก็ถือตัวมันเองก็ใหญ่แต่การหนีเม็ดนี้ออกมาก็ใหญ่เหมือนกันก็กราฟก็กลับมาที่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเคยนะครับผม นะเนี่ย นะแม้ว่าตรงนี้ก็จะนะ ทะลุมาได้หน่อยหนึ่งนะครับสำหรับสีดำทะลุก็มาได้หน่อยหนึ่งนะฮะแล้วก็แต่ว่าการทะลุขึ้นมาเนี่ยก็นะตรงนี้ AI ก็บอกให้จับกินให้อัตลิจับกินคืออย่างน้อยให้สร้างปัญหาอะไรให้มีแผลตัดก่อนอะแต่ว่าในเกมจริงดูเหมือนจะ ไปอัตลิเสร็จปุ๊บอัตลิไม่นี่สำหรับสีดำไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรสักเท่าไหร่นะผมจริงอัตลิตัดจากด้านนี้ดีกว่า อัตลิจากด้านนี้อย่างน้อยตัด2เม็ดนี้ออกการสู้รบบริเวณนี้เกิดขึ้นเนี่ยดำยัง ขาวยังต้องเป็นกังวลมากกว่า แต่พอไปอัตลิจากด้านนี้ปั๊บเนี่ยมันไม่ได้ตัดไงแล้วจังหวะนี้ค่อยมาตัดช้าไปทีหนึ่งแล้วตัดแล้วให้ปล่อยเขาจับกิน นะครับอย่างเงี้ยสามเม็ดเนี้ยมันคืออันนี้มันตัดทีหลังอะตัดด้วยมือตามอะนะไม่ใช่ตัดมือนำไปตัดตรงนี้ก่อนนะแล้วพอเราโดนตัดตรงนี้เสร็จปุ๊บหลังจากนี้ก็ กราฟก็แทบจะเนี่ยพอขึ้นเสร็จก็จับกินนะไม่มีอะไรคือสำหรับสีขาวตอนนี้ขาวค่อนข้างจะมั่นใจและกลางกระดานบ้านฉันชัวร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ แล้วก็ดำเองก็พยายามจะไปแทรกกลางกระดานอยู่ซึ่งตอนนี้จังหวะนี้ AI บอกว่าเม็ดนี้ใหญ่มาก ดำเองเล่นเม็ดนี้ใหญ่มากเพราะอะไรครับเพราะเป็น reverse sente คำว่า reverse sente คือขาวเล่นดำก็ต้องรับไง เพราะฉะนั้นดำเล่นเนี่ยนะครับผมดำเล่นเนี่ยมีพื้นที่หนึ่งคือพื้นที่เพิ่มประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 reverse sente 11 แต้มอ่ะคือยังไงซะ reverse sente 11 แต้มใหญ่กว่าไอ้เม็ดนี้อยู่แล้วใหญ่กว่าเล่นสุดท้ายเดี๋ยวเม็ดนี้ก็ตายโอ้โหน่าสงสารมากเม็ดนี้เดี๋ยวดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วกันนะฮะเนี่ยไปค้ำบ่านี่เขาแล้วปล่อยเนี่ยให้เขาเชื่อมเซนเต้ปุ๊บตัวเองต้องกลับมาเนี่ยหายไป10กว่าแต้มเซนเต้อย่างนี้โอ้โหคือเป็นโปรเนี่ยเม็ด reverse sente ช่วงประมาณ end game ช่วงต้นเนี่ย reverse sente 10กว่าแต้มนี่มันโอ้โหมันใหญ่มากนะ แล้วเขาก็ตะลินะครับผมนะซึ่งก็กลับสู่ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์อีกครั้งก็คือตอนนี้ AI คำนวณ ทุกเม็ดเลยนะสังเกตวิ่งไปทั่วกระดานเลยก็ไม่มีเปอร์เซ็นต์แบบสูงๆอ่ะพอมันหาเปอร์เซ็นต์สูงๆไม่ได้มันก็คำนวณต่อไปเรื่อยๆอ่ะอย่างเงี้ยอารมณ์อย่างเงี้ยคือ AI แบบมองว่ายังไงดำก็แพ้หาเม็ดดีๆไม่ได้เลยตอนนี้นะครับก็ ตอนนี้อีกหน่อยหนึ่งก็ดำเนินไปจนกระทั่งมาดูบริเวณแถวนี้กันนิดนึงนะไฮไลท์บริเวณแถวนี้ นะจังหวะนี้เองอ่ะจุงเฮียบเองหรือแม้แต่ผมเองก็รู้สึกว่าจริงๆ ตอนนี้ตาขาวเองครับผมเม็ดนี้กินกินไปก็จบ AI ก็บอกนะฮะเม็ดนี้กินกินไปก็จบคือกินไปตรงนี้นะผมก็มีพื้นที่ คือชัดเจนมากเลยบริเวณนี้ขึ้นมาอย่างน้อยคือเดี๋ยวเปรียบเทียบเกมจริงเนี่ยกินเม็ดนี้มีค่าอย่างน้อยประมาณ10กว่าแต้ม ตอนหลังก็โดนทะลวงเข้าไปโอ้โหจนต้องโอ้โหเสียวมากเลย10กว่าแต้มมันมีแน่ๆแล้วไม่พอ10กว่าแต้มปัญหาตอนหลังอะถ้าสีดำ ไม่ทำอะไรกับด้านล่างเนี่ยผมวันหลังมีเบียดลงไปอีกนะทิ่มแล้วก็เบียดลงไปเนี่ยปัญหาเยอะสำหรับสีดำเพราะจังหวะนี้นะกินไปหมดเรื่องหมดราวนะครับผม แต่จังหวะนี้ไม่ได้กินนะ คือเวลาจังหวะอย่างที่บอกเกมนำเกมดีๆอยู่ครับผม พยายามอย่าที่จะแบบไป คือไปซ่าอะไรมากปิดความแข็งแรงทำให้ตัวเองแข็งแรงเอาไว้แล้วก็จบไปนะเงี้ยไปก็ จังหวะนี้ก็ไป นะครับเนี่ยครับมาเบียดจังหวะนี้หน่อยหนึ่งนะ แล้วจังหวะนี้ดำเองก็เลยปิดนะผมดำก็เลยปิดตรงนี้นะเนี่ยพอปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้ขาวก็โอเคประสบความสำเร็จในการบุกนะก็บุกเข้ามานะซึ่งการบุกเป็นเนี้ยโอ้โหเจ็บปวดนะสำหรับดำนี่เจ็บปวดมากเลยที่เจ็บปวดเพราะเดี๋ยวดูผลกันว่าเป็นไงผมเข้าใจว่ามิงใช้เวลาอ่านหมากตรงนี้พอสมควรนะอย่างน้อยสัก 2-3 นาทีอ่ะนานมาก 2-3 นาทีในช่วงท้ายเกมมันนานมากนะเพราะว่าอย่าลืมว่า มันให้เวลาฝ่ายละ1ชั่วโมง15นาทีแล้วก็ ให้เบียวโยมิเนี่ย30วิ3ครั้งเนี่ยนะผม ใช้เวลาคือแม้แต่30วิเองเนี่ยตอนเบียวตอนหลังเนี่ยเองก็แบบไม่อยากใช้อ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าแบบ ดำเองก็ต้องสร้างความปั่นป่วนที่สุดอ่ะก็กระโดดตัดดำเองก็รู้ตัวเกมตัวเองไม่ดีนะครับผมกระโดดตัดขาวก็ตัดโอ้โหรุนแรงเจ๋ง ถ้าช่วงนี้เป็นช่วง middle game และเป็นช่วงเกมที่ตัวเองตามอยู่หรือว่าแบบเสมอเสมอกันอยู่การเล่นแบบนี้ผมถือว่าเจ๋งมากดีมากนะครับผม แต่พอตัวเองเนี่ยนะฮะแบบ คือแม้จะประสบความสำเร็จในการทะลวงก็ตามแต่ดูนะอาจจะรีปุ๊บปุ๊บแล้วก็เบียด นะเป็นนี้เบียดโอ้โหอย่างเท่ครับชอบมากเลยอย่างหล่อครับผม คือเบียดเป็นนี้เสร็จปุ๊บดำเองแทบจะทำอะไรไม่ได้แล้วตัดเสร็จปุ๊บโดนอัตลิเนี่ยนะฮะ แล้วโดนทิ่มออกมาผมเป็นนี้หล่อมากนะ98นี่ยังหล่อเลยนะครับอัตลิเซนเต้เขาไม่สามารถที่จะจับกินได้นะ ถ้าจับกินเนี่ยครับจะโดนอัตลิปั๊บเชื่อมเนาะแล้วก็อัตลิแล้วก็ ladder ไปนะฮะอันนี้ต่างคนต่างเห็นกันอยู่ นะเพราะงั้นพอทิ่มมาเสร็จก็ได้แต่ต้องโอ้โหเชื่อมกลับไปแล้วให้กินมานะครับผมพอกินมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะฮะดำเองก็พยายามจะช่วย2เม็ดนี้ได้แต่มันก็ช่วยไม่ได้อะนะแอบมองปั๊บแล้วก็จับกินนะครับผมพอเม็ดนี้จะทิ่มเกินไปเม็ดนี้ก็กลายเป็นอัตลิเซนเต้อีกต่างหากนะฮะแล้วก็เม็ดนี้ก็ต้องเชื่อมแล้วก็เม็ดนี้ก็ปิดก็กลายเป็นขาวเองก็ประสบความสำเร็จที่ตัด จับกินไอ้เม็ดนี้ต่างหากไอ้เม็ดนี้ที่เมื่อกี้ได้อยู่ดำไปเดินกลางกระดานทีนึงแล้วขาวก็ให้เชื่อมตรงเนี้ยสุดท้ายเม็ดนี้โดนกินอีกต่างหากนะครับซึ่งก็แบบเรียกว่าเป็นความล้มเหลวของสีดำแล้วกันที่บุกเข้ามาตรงนี้แต่ถ้าว่าครับแต่ถ้าว่า คือมันก็เสี่ยวอะเสี่ยวตรงไหนเสี่ยวตรงไอ้นี่ก็คลิกกันอีกหน่อย กินนะเนี่ย แต่ถ้าว่าพอก็กระโดดมาเนี่ย คือมันก็มานั่งเสี่ยวอีกว่าตกลงจะมีปัญหาอะไรกับสีกับบริเวณตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยสังเกตแม้ว่าตรงนี้นะผมจะได้มาอยู่ประมาณ10กว่าแต้มก็จริงแต่อย่าลืมตรงนี้ก็10กว่าแต้มเหมือนกันตั้งแต่ต้นที่ผมบอกให้กินเม็ดนี้ไปเลยเนี่ยดักขาวเดินตรงเนี้ยนะครับแต่มันก็ไม่ได้เดินอ่ะโอเคมาบุกก็กินก็ได้แต่เสียเซนเต้ใช่ไหมอ่ะบุกตรงนี้กลับเนี่ยกลับต้องมานั่งเสียวว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะโดนตัดจะตายอะไรนู่นหรือเปล่า สุดท้ายมันก็ไม่ได้เกิดปัญหาหรอกเพียงแต่มันเนี่ยอัตลิปั๊บอันนี้อัตลิดีมากนะฮะอันนี้ก็ กินกระแทกปุ๊บปิดเนี่ย โอเคแม้ว่าสุดท้ายจะเอากลับบ้านได้แต่แบบในรายละเอียดตรงนี้มันก็มีแบบขลุกขลิกหน้าประตูอยู่หน่อยนึงซึ่งอย่างที่บอกถ้าได้กินตรงนี้ไปเนี่ยโอ้โห1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16อย่างน้อยกินตรงนี้มีมูลค่าด้วยตัวมันเอง16 แต้มถ้าเปรียบเทียบกับเกมจริงแบบนี้นะครับผม นะซึ่งหลังจากนี้ก็เกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วในตรงนี้ก็มีการสู้รบกันอีกหน่อยหนึ่งแต่ว่าขาวเองก็แบบไม่ได้คิดจะสร้างบ้านอะไรอยู่แล้วก็เขาขอแค่ตัวเองกลับบ้านรอดไปตัวเองแต้มก็พอแล้วนะผมนะสำหรับ5ดั้งเองการนับแต้มแบบนี้ค่อนข้างจะชัดเจนมากนะครับผมซึ่งหลังจากนี้ก็เกมก็ไม่ได้มีอะไรก็เอ็นเกมไปนะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างจะ เรียกว่ามิงเองอ่ะก็เป็นสไตล์แบบถ้าเกิดตัวเองได้นำแล้วถ้าเกิดเกมไม่ซับซ้อนมากอ่ะเกมมิงก็พยายามจะทำให้เกมให้เขาเรียกยันให้เกมอยู่ในภาวะที่ตัวเองนำอยู่ตลอดเวลานะผมซึ่งโอลานเองก็ไม่มีโอกาสพลิกกระดานนี้ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เนี่ย เบื้องต้นเปิดเกมมาเสียหายไปนะครับผมนะฮะซึ่งถ้าดูอย่างนี้เองอ่ะสำหรับกับโอลานเองเนี่ยตั้งแต่เกมที่เล่นกับนดละเหมือนกับเขามีปัญหาทางด้านการเปิดเกมพอสมควรเหมือนกันนะครับผมนะฮะสำหรับกับโอลานเองเพราะฉะนั้นคือเหมือนจะสู้สู้สู้แต่แบบไม่มีแนวทางอ่ะสุดท้ายอาจจะไปสู้แล้วก็ชนะไปมั่วๆได้แต่แบบการเจอกับคนที่แบบแข็งแกร่งจริงๆอย่างเงี้ยโอลาน ชนะไม่ได้เลยนะผมนดอาจจะไปพลาดจังหวะหนึ่งนะฮะซึ่งจบกระดานนี้เองเนี่ยนะผมก็ทำให้ ตัวแทนของ Smartheart นะผมต้องส่งคนใหม่เข้ามาในรอบที่ 9 รอบต่อไป แล้วมิ้งจะเจอใครติดตามตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ